มึงรู้ปะ ว่าเคยมีเที่ยวบินหนึ่งในญี่ปุ่น ที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมทางอากาศ ร้ายแรงที่สุดจากเครื่องบินลำเดียวในโลก สิบสอง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เที่ยวบินจอลลหนึ่งสองสาม บินจากฮาเนดะไปโอซาก้า บนเครื่องมีคนอยู่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน ทุกคนคิดว่าเป็นแค่ไฟลท์ในประเทศปกติปกติ แต่ไม่กี่นาทีหลังบินขึ้น ผู้โดยสารท้ายลำได้ยินเสียงปั้งดังสนั่น แผงกั้นแรงดันอากาศที่เคยซ่อมผิดพลาดเมื่อเจ็ดปีก่อนระเบิด หางเครื่องหลุด ระบบไฮดรอลิกทั้งสี่ชุดพังหมด นักบินบังคับเครื่องไม่ได้อีกแล้ว จากนั้น จอลลหนึ่งสองสามกลายเป็นนกเหล็กปีกหัก ส่ายไปมาเชิดหัวขึ้นและปักหัวลง คนบนเครื่องกรีดร้องลูกเรือพยายามช่วยจนวินาทีสุดท้าย เสียงสุดท้ายจากห้องนักบินคือ เราสูญเสียการควบคุม เรากำลังจะชนภูเขา เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที เครื่องพุ่งชนภูเขาโอสึตากะ ห้าร้อยสิบเก้า ชีวิตจากไป เหลือรอดเพียง สี่ คน อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินตก แต่มันคือผลการซ่อมบำรุงที่ผิดพลาด ที่เปลี่ยนมาตรฐานความปลอดภัยการบินของโลก และกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่โลกไม่มีวันลืม